วางโครงร่างนำเสนออย่างไรให้คนประทับใจ น้องๆคะไม่ว่าเราจะนำเสนอ ผลงานวิจัยนำเสนอผลการดำเนินงานหรือนำเสนออะไรก็แล้วแต่การวางโครงเรื่องหรือลำดับการนำเสนอ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากพี่อยากจะมาแนะนำนะคะการนำเสนอ ที่วางโครงนะคะ3ช่วงด้วยกันช่วงต้น เริ่มต้นต้องตื่นเต้น เคยไหมคะเวลาเราไปฟังวิทยากรบางครั้งเนี่ยนะคะเขาพูดประมาณสักครึ่งนาที1นาทีเราก็สามารถประเมินได้แล้วว่าเอ๊ะหัวข้อนี้ไม่น่าสนใจเอ๊ะวิทยากรคนนี้พูดแล้วน่าเบื่อหรือไม่น่าสนใจเราประเมินได้เพราะฉะนั้นช่วงเริ่มต้นทำอย่างไรให้คนสนใจให้ดูตื่นเต้นให้น่าติดตาม สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะสำหรับการนำเสนอคือการออกตัวว่า ยังไม่ค่อยพร้อมเพิ่งได้รับมอบหมายไม่ค่อยสบายอย่างนี้ไม่ควรนะคะหรือถ่อมตัวว่า เรื่องนี้ก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยเก่ง เรื่องนี้ก็ดิฉันก็เป็นเจ้าหน้าที่ธรรมดา แบบนี้นะคะก็ไม่เหมาะสมหรือบางคนก็เป็นการอวดตัวคืออวดเกินไป จบนู่นประสบการณ์นี่ เก่งสารพัดเลยนะคะบางคนก็จะ รู้สึกหมั่นไส้กับคนที่อวดตัวจนเกินไปหรือบางคนก็เริ่มต้นด้วยการขออภัยนู่นขออภัยนี่นะคะอันนี้ก็ดูไม่ดีหรือบางคนร้ายกว่านั้นตำหนิหรือมีเรื่องกับคนฟังนะคะไม่ทราบหงุดหงิดมาจากไหนก็จะว่าผู้ฟังจะกระแนะกระแหนหรือ ใส่อารมณ์ไปกับผู้ฟังอันนี้เริ่มต้นแย่แล้วนะคะต่อไปก็ไม่มีใครฟังแล้ว ถัดไปคือเมื่อกี้ต้นนะคะตอนนี้คือกลางกลางก็คือเนื้อหาต้องกลมกลืน เราจะไปพูดเรื่องอะไรต้องมีความรู้ต้องศึกษาเรื่องนั้นเป็นอย่างดีวางโครงเรื่องว่าจะเรียงลำดับอย่างไรให้ฟังเข้าใจง่ายการใช้สื่อใช้สื่ออย่างไรมีวิธีการถ่ายทอดอย่างไรมีตัวอย่างนะคะนี่คือการที่เราจะต้อง ให้ความสนใจกับเนื้อหาที่ดูกลมกลืนดูมีลำดับขั้นตอนฟังแล้วเข้าใจง่าย อันที่3ค่ะส่วนที่3คือส่วนปลาย สรุปจบประทับใจ คนฟังเรามาโดยตลอดนะคะ1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงอาจจะสนุกสนานหรืออาจจะดูเหมือนเข้าใจตอนจบสุดท้ายบางครั้งก็ลืมค่ะว่าเราพูดอะไรเพราะฉะนั้นตอนจบเราต้องสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เราพูดทั้งหมดมีอะไรบ้าง อยากจะฝากข้อคิดอะไรหรือฝากประเด็นอะไรไว้ทุกคนออกไปจากห้องก็จะจดจำได้นะคะการสรุปจบนี้ตอนจบนี้เราไม่ควรที่จะใช้คำพูดเช่น ก็มีเท่านี้ยุติเพียงเท่านี้ไม่มากก็น้อย ขออภัย หรือว่าถามผู้ฟังว่าเป็นไงได้ประโยชน์ไหมดีไหมเพราะว่าผู้ฟังไม่พูดความจริงหรอกค่ะเขาก็จะต้องบอกว่าดีนะคะมันไม่ต้องถามการสรุปจบ ถ้าสรุปดีทุกคนประทับใจออกจากห้องประชุมไปด้วย รอยยิ้มแล้วก็ความทรงจำที่ดีนะคะได้ประโยชน์นั้น การแบ่งเนื้อหานะคะต้น ก็ควรจะประมาณ 5-10% ส่วนกลางคือเนื้อหาประมาณ 80% และส่วนสรุปจบก็ 5-10% นะคะ เริ่มต้น เริ่มให้ตื่นเต้น เนื้อหาให้กลมกลืน สรุปจบให้ประทับใจถ้าสามารถทำได้3ส่วนนี้อย่างสมบูรณ์แล้วเชื่อว่าการนำเสนอของทุกท่านก็จะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะสวัสดีค่ะ